สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมา ชมสวนกับ ผลผลิตของที่สวนบ้านพี่สิริ นะและนี่คือผลจากที่เรา ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะเพื่อน นะพืชผลผลิตนะคะ ผลไม้ในสวนนะคะส้มโอ บรรยากาศยามเช้านะคะของ บ้านสวนนะคะเพื่อนฝนตกหนักเมื่อคืนนะคะ ฝนตก ตกเยอะมาก วันนี้นะ มีต้นหนึ่งนะเพื่อนนะส้มโอ เด็ดทิ้งนะต้องเด็ดทิ้งนะถ้าดกเกินไปเด็ดทิ้ง ต้องเด็ดทิ้ง ไม่งั้นมันจะ มันจะแย่งอาหารกันเพื่อนๆ มะนาวก็ดกมาก เป็นพวงเลยนะเพื่อนๆนะมันดก แล้วก็ร่วง ร่วงเต็มเลย ที่ร่วงเนี่ยเพราะว่ามี แมลงเนาะมีแมลงมากัด มากัดที่ขั้วนะ พี่สิริก็ มีได้เจอตัวแมลงแล้วนะเพื่อนนี่เป็นแมลงแบบนี้นะ อันนี้ถ้า เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ มีวิธีกำจัดแมลงนะ กำจัดแมลงแบบนี้ตัวนี้นะเนี่ย เขาเรียกว่าแมงแคงเนาะ มันจะมากัด กัดที่ ขั้ว ขั้วของมะนาวนะ กัดที่ขั้วของมะนาวแล้วมะนาวก็จะร่วงเนี่ย เนี่ยร่วงหลุดขั้วแบบนี้เลยนะ ทำให้พืชผลผลิตเราก็เสียหายนะเพื่อนเนี่ย นะ ร่วง ร่วงลงพื้นนะเนี่ย ลูกใหญ่ๆก็ร่วงหมดนะ เนี่ย แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ กำจัด เก็บเนาะ เก็บแล้วก็เอามาทำลาย ก็ใช้วิธีกำจัดอย่างนี้นะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ทัน ไม่ทันนะ เพราะว่า แมลงพวกนี้มันจะมีการฟักตัวแบบนี้เนาะเพื่อน อ่ะ นี่ หนอนแมงแคง นี่เพื่อน จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัว นะ นี่ก็มี ให้เพื่อนดูเนาะ เป็นศัตรูพืชที่ เราได้เจอปัญหาแบบร้ายแรงนะ แบบร้ายแรงเลยแหละ เนี่ย ขั้วหลุดนะ แบบนี้นะคะ ก็คือชาวสวนที่ได้ประสบพบเจอนะคะ มันก็เป็นผลอันตรายกับชาวสวนนะคะ เพื่อนพี่สิรินำมาแชร์นะคะ แต่ว่าสำหรับสวนพี่สิริแล้วนะคะ คือ ดูลูกใหญ่มากนะเนี่ย นี่มะนาวนะ ไม่ได้ส้มนะเพื่อน มะนาว เนี่ยสุกแล้ว สุกแล้วเก็บได้แล้ว ถ้ามันเก็บก็ร่วง เนี่ย สุกแล้ว ลูกใหญ่มากๆนะ ใหญ่จริงๆ ใหญ่ครับ ก็สำหรับเรา ชาวสวนเกษตรอินทรีย์นะคะ เราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ของปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีหรือยาฉีดพ่นนะคะ เราก็จะเจอศัตรูพืชแบบนี้นะคะเพื่อน เราก็จะเจอ นะ มันก็จะมี มีเยอะนะ มีเยอะ ที่ เป็นศัตรูพืชเข้ามา ทำลายพืชผักผลไม้ในสวนของเรานั่นเพื่อน นะ เนี่ย อันนี้ก็คืออีกหนึ่งพืชสวนนะคะ ที่เราได้ปลูกเอาไว้แล้วก็ได้เก็บกินนะคะเพื่อน ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น สิ่งเล็กน้อยในพืชสวนนะ มีเล็กน้อยแต่เราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซื้อหานะเพื่อนไม่ต้องไปซื้อหาเราก็เช้ามาก็ มาเก็บ นะ เก็บผลผลิต นะ เก็บผลผลิตใน ในเอ่อสวนของเรา นะ ก็ได้กินเห็นไหมคะเนี่ย ดูมะนาว นี่ถ้าเราไปซื้อที่กรุงเทพเนี่ยใบหนึ่ง ห้าบาทนะคะเนี่ยห้าบาทนะจ๊ะ สองใบก็สิบบาท นะมะนาว แล้วก็ พืชสวนนะ ที่เราสามารถที่จะเก็บ เก็บกินเนาะเนี่ยนี่ก็มะเขือ เราก็เก็บได้นะ เก็บไป เอ่อ ทำ ปรุงอาหารได้นะ อันนี้ได้ลิใบฉีดพ่น นะฉีดพ่นเอาน้ำแฟบมาลดราด นะฉีดพ่นไปแล้วแต่ว่าก็ยัง สู้ ยังสู้แมลงศัตรูพืชก็ ยังสู้ไม่หมดนะเพราะว่า เวลาพื้นที่เรามีพื้นที่กว้างเนี่ยนะ พื้นที่กว้างเนี่ยเราต้องใช้การดูแล ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่า ถ้าเราทำ ตัวน้ำพ่น นะตัวน้ำหมักน้ำพ่น น้ำหมักพืชขมนะหรือใช้ผสมกับน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราก็ต้อง ใช้เยอะพ่นเยอะนะคะใช้เยอะพ่นเยอะแล้วช่วงอากาศที่ฝนตกแบบนี้นะ เราก็ทำไม่ได้นะถ้าฝนตกแบบนี้ทำไม่ได้ มันก็จะทำให้น้ำฝนเนี่ยชะล้าง นะชะล้างพวกเอ่อ ที่เป็นสารน้ำส้มควันไม้หรือ เป็นตัวเคลือบใบอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะชะล้างออกไปนะมันก็จะทำให้แมลงกลับบินกลับมาศัตรูพืชก็บินกลับมาเก็บ กินแล้วก็ทำลายพืชผักเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำตอนที่ฝนไม่ฝนที่ไม่ได้ตกชุกนะ นะก็มาทำช่วงที่ฝน น้อยหน่อยนะคะก็ มีแดดนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะ ฉีดฉีดพ่น นะฉีดพ่นตัวน้ำส้มควันไม้แล้วก็ ทำน้ำน้ำหมักพืชขม นะมาฉีดพ่น นี่ก็เป็นละมุดเมื่อคืนโดนฝน อันนี้เป็น เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังกำลังติด กำลังจะติดลูกนะกำลังจะติดลูกติดดอก เนี่ยนะถ้าต่อยอดแบบนี้ เหมือนกำลังกำลังที่จะออกดอกออกลูกก็แหละนะ เนี่ยต้องออกดอกแบบเนี้ยเพื่อน เนี่ย นะ เนี่ยเหมือนกำลังเขาเรียกว่า กำลังตั้งช่อตั้งช่อจะออกดอกออกลูกนะเนี่ยมุมนี้นะ เนี่ย พอใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนลงไปใช่ไหมคะ เขาก็จะเริ่ม เริ่มที่จะ ตั้งช่อละนะ พอออกพอออกช่อแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะมาฉีดฮอร์โมนไปใช่ไหม พอสัปดาห์นี้ก็ออก ตั้งช่อออกมาเลย ออกช่อออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลัง กำลังจะออกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย พอเราฉีดฮอร์โมนลงไปก็ เขาก็จะตั้งช่อขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นละมุด ดกมากปีนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่สิริก็พามา ชมสวนเนาะพามาชมสวน ใช้ปุ๋ยปุ๋ยที่เราใช้เนาะอาหารที่เราใช้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยออร์แกนิกนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นสวนที่เราใช้เคมีเนี่ยมวลแมลงเนี่ยมันจะไม่มากินหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามากินมันก็ตายนะ อันนี้มันยังกินได้เห็นไหมคะ พืชสัตว์กินได้เราก็กินได้นะคะเราก็กินได้ ถ้าเราฉีดพ่นลงไปแล้ว พืชผัก พืชเอ่อ พืชผักที่ยืนต้นอยู่นะมวลแมลงไม่มากิน นะเราก็เราก็กินไม่ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนเราก็กินไม่ได้เหมือนกันเพราะมวลแมลงมันยังไม่กินมันยังรักตัวกลัวตายเพราะฉะนั้นเราก็กินไม่ได้นะถ้าแล้วทำไมเราถึงต้อง เอาสารเคมีมาฉีดพ่นเนาะเพราะ เราจริงๆแล้วเราก็ ต้องหลีกเลี่ยงนะเราต้องหลีกเลี่ยงค่ะ เป็นไปได้เราก็ใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติดูแลบำบัดกันไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยและห่างไกลจากโรคอันตรายนะคะนี่มะเขือพวงเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บ นะวันนี้จะมาเก็บมะเขือพวง นะเล็กๆน้อยๆก็เอาไปทำอาหารปรุงอาหารนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระก็ มาใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเราก็วันพระเราก็ไปวัดนะไปวัด ไปวัดทำบุญนะคะ ไปทำบุญถวายเพลนะคะ ก็เป็นชีวิต จากที่เราอยู่ต่างจังหวัดก็มีความสุขนะคะมีความสุขกับธรรมชาติที่เรามีอยู่นะคะเพื่อน ละมุดดกมาก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเพราะว่าฝนตกมากนะ ฝนตกมากก็ทำอะไรไม่ได้มากนะคะในสวน เนาะฝนฝนตกทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืนนี้ฝนตกจนน้ำท่วมนะบริเวณน้ำท่วมหมดนั้นเนี่ย ดู เมื่อคืนน้ำเต็มหลากตรงนี้แหละนะ ตรงนี้ก็พอเช้าน้ำก็จะลง ลงไปใน ในคูคลองในสระไม่ใช่คูคลองในสระในสระ ก็จะไหลลงไปในสระ น้ำก็จะได้ไม่ได้ขังอยู่ในสวนเรานะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ พาเลาะชมสวนนะ ผลผลิตจากพืชผัก ในสวนพืชผลจากปุ๋ยอินทรีย์ นะคะนี่ งาม